เรื่องย่อละครหนึ่งในร้อย อี พี ที่แปดและเก้า หลังจากที่อนงได้รู้ความจริงและเข้าใจว่าคุณพระนั้นจีบจันทรไม่ใช่เธอ ทำให้อนงนั้นเสียใจมาก เพราะว่าในเวลานี้อนงได้มอบทั้งหัวใจให้กับคุณพระหมดแล้ว ซึ่งเช่นเดียวกับชัดที่ขออนงแต่งงาน แต่อนงนั้นกลับปฏิเสธจนชัดต้องหนีเสลอไป หายตัวไป ซึ่งมีจันทรไปด้วย ชัดนั้นเสียใจที่อนงปฏิเสธ จึงโยนแหวนที่ขออนงแต่งงานทิ้งไป ทำให้จันทรต้องรีบไปหาแหวนวงนั้นกลับคืนมา เพราะรู้ดีว่าชัดนั้นทุ่มเททุกอย่างให้กับแหวนวงนี้ ซึ่งคุณพระมาหาอนงที่ห้าง เพื่อมาตามหาชัดแล้วก็จันทรที่หายไปด้วยกันทั้งคืน ยิ่งทำให้อนงเข้าใจว่าคุณพระนั้นเป็นห่วงจันทร ทำให้อนงเลือกที่จะเดินหนีเขาไปโดยที่คุณพระไม่รู้เลยว่าในเวลานั้นเขาทำอะไรให้อนงไม่พอใจกันแน่ ซึ่งเช้าวันต่อมาชัดได้หมดสติมาทั้งคืน พอตื่นขึ้นมาเขาก็ได้พบกับกล่องแหวนที่วางเอาไว้ พอเปิดกล่องแหวนออกมาก็เจอกับแหวนที่เขานั้นโยนทิ้งไปเมื่อคืน เพราะชัดนั้นจำได้ว่าเขาได้โยนมันทิ้งไปแล้ว แล้วก็หันไปมองจันทรทั้งที่หลับอยู่ข้างๆ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่จันทรตื่นขึ้นมาถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอย่างไรบ้าง ชัดจึงถามเรื่องแหวนทำให้ได้รู้ว่าจันทรนั้นเป็นคนหาแหวนมาให้ ซึ่งทำให้ทั้งคู่ได้เริ่มมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน และหลังจากนั้นจันทรก็ชวนชัดไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ เพื่อให้ชัดนั้นได้พักผ่อนและคลายเครียดกับเรื่องที่ได้เจอมา ซึ่งชัดแล้วก็จันทรได้พากันกลับมา แต่ชัดก็ต้องมาเจอกับคุณพระที่ดักรออยู่ และชัดก็ไม่พอใจมากที่หายไปทั้งคืน แต่ที่ยังคงเสียใจมากกับเรื่องที่ตัวเองนั้นผิดหวังจากอนง จึงพานใส่คุณพระพร้อมกับพูดใส่คุณพระออกไปว่าพี่ใหญ่หึงก็ตอบมาเหอะ กลัวว่าผมจะสอยผู้หญิงตัดหน้าพี่ใหญ่ใช่ไหมล่ะ ซึ่งคำพูดของชัดนั้นทำให้คุณพระยิ่งโมโห สาดน้ำใส่ชัดโดยที่ไม่มีเหตุผลว่าทำอะไรก็ไม่คิดว่าใครจะเสียหาย แถมยังมาใส่พูดคนอื่นอีก พูดใส่ฉันก็ตรงไป มาที่บ้าน เขานั้นกีดกันแกเพราะว่าแกนั้นทำตัวไม่โตแบบนี้ ก็ไม่แปลกที่คนที่เพียบพร้อมอย่างอนงจะไม่กล้าฝากชีวิตฝากอนาคตไว้กับแก สิ่งที่คุณพระพูดนั้นแทงใจดำมาก ทำให้ชัดและพี่สองพี่น้องนั้นได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรง คุณนายเชิญเข้ามาเห็นที่บ้านก็เขาห้ามเอาไว้ พร้อมกับถามว่าสาวใช้คนสนิทด้วยความสงสัยว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมสองพี่น้องต้องมาทะเลาะกันเพราะเรื่องผู้หญิง หลังจากที่รู้ว่าชัดนั้นโดนปฏิเสธขอแต่งงาน ทำให้ได้กลับมาคิดในสิ่งที่อนงพูดแต่ท่าทีของอนงที่มีต่อเขาจึงรีบมาหาอนงที่บ้าน ทำให้คุณพระได้เห็นว่าอนงนั้นยังคงเปิดใจให้กับประภัส แต่อนงนั้นก็ไม่สนใจทางทางที่ใจนั้นยังคงแคร์คุณพระอยู่ ทำให้คุณพระได้รู้ว่าสมพงษ์ที่คอยยัดเยียดเห็นดีเห็นงามด้วยทำให้คุณพระนั้นไม่พอใจสมพงษ์เป็นอย่างมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เองในวันงานเกิดของอนงคุณพระได้รู้ความจริงว่าสมพงษ์กับประภัสเป็นคู่รักที่ชอบพอเพศเดียวกันพร้อมต่อว่าสมพงษ์ที่ยอมให้อนงมาคบกับประภัสสมพงษ์จึงถามว่าทำไมจะให้ทั้งคู่คบกันไม่ได้คุณพระจึงพูดออกไปว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดเลยถ้าแกไม่คิดจะยัดเยียดคนของตนเองให้กับอนงเพียงเพราะอยากจะให้กำจัดพวกฉันออกไปให้พ้นทาง ทำให้อนงนั้นเกินกว่าที่จะใช้ผู้ชายร่วมกับใครโดยเฉพาะพี่ชายของตัวเองสิ่งที่คุณพระพูดนั้นทำให้ ได้เตือนสติสมพงษ์ได้คิดว่าตนเองนั้นเห็นแก่ตัวทำให้เขาตัดสินใจเลิกกับประภัสเพราะไม่ว่าอย่างไรเรื่องของเขากับประภัสก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ทำให้ประภัสต้องยอมออกไปจากชีวิตของสมพงษ์ส่วนทางด้านชัดดันมาเจอกับอนงอีกครั้งหลังจากที่ถูกปฏิเสธเขาคิดว่าอนงนั้นรังเกียจครอบครัวของเขาที่ต่ำต้อยกว่าฐานะของอนงซึ่งทำให้อนงบอกว่าชัด ที่ฮะที่อนงให้ชัดยืมรถก็เพราะว่าอายที่จะต้องไปไหนมาไหนกับคนที่มีแต่ตัวใช่ไหมอนงมองชัดอย่างละอายที่ไม่เคยเข้าใจอะไรเขาเลยเขาบอกกับเธอว่า เธอนั้นไม่ได้รักชัดและยังบอกอีกว่าการที่เธอจะรักใครเธอไม่เคยสนใจเลยว่าคนคนนั้นจะมีแต่ตัวหรือว่ารวยล้นฟ้าส่วนทางด้านคุณพระที่ได้มาเจอกับจันทรแล้วก็ได้ซื้อของมาฝากเธอเพื่อขอโทษที่ชัดนั้นพาเธอไปทั้งคืนโดยที่คุณพระไม่รู้เลยว่าอนงแล้วก็ประสิทธิ์มาเห็นยิ่งทำให้อนงนั้นเสียใจมากกับประสิทธิ์ที่พูดออกไปว่าอนงหลงคิดว่าตนเองนั้นสำคัญทั้งๆที่เป็นได้แค่คนนอกเมื่อเขานั้นไม่สนใจอนงอนงก็เลยไม่ง้อแล้วค่ะแต่พออนงไม่สนใจคุณพระกลับมีเรื่องราวให้ได้เจอกันเช่นเดียวกันในวันที่อนงได้มาเล่นเปียโน คุณพระก็ได้เห็นที่ไม่รอช้าเข้ามาพูดกับอนงว่ามาเล่นอีกนะผมจะขอตีตั๋วฟังคนนั้นแค่นั้นยังไม่พอคุณพระยังพูดอีกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ทำให้เขานั้นอยากกลับบ้านอนงมองคุณพระอย่างงงๆต่างจากที่คุณพระกำลังทำให้อนงได้รู้ว่าเขานั้นคิดอย่างไรกับเธอซึ่งเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อชัดได้รู้จักคุณพระว่าคุณนายแม่ของเขากำลังไปสู่ขอสะอางเพื่อให้ได้แต่งงานทันงานแต่งที่จะถูกจัดขึ้นในเดือนหน้านี้ทำเอาชัดนั้น ต้องหน้ามืดจนเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อหนีการแต่งงานที่เขานั้นไม่ต้องการแต่งานนี้ไม่ใช่เขาแค่คนเดียวที่หนีไปแต่กลับมีจันทรที่หนีหายไปด้วยทำให้คุณพระได้รู้จักอนงว่าจันทรก็มาลาออกไปด้วยเหมือนกันทำให้คุณพระสงสัยว่าทั้งคู่นั้นจะต้องไปด้วยกันอย่างแน่นอนแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมกันได้ในละครเรื่องหนึ่งในร้อยค่ะ